สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ ดูจากต้นคลิปนะคะ เพื่อนๆก็น่าจะพอเดาได้ว่ามันคือเมนูอะไร วันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นเมนูบัวลอยมะพร้าวอ่อนนะคะ ซึ่งบัวลอยมะพร้าวอ่อนเนี่ยมันไม่เลี่ยนเท่ากับบัวลอยที่เป็นกะทิอย่างเดียวนะคะ วัตถุดิบสำหรับการทำบัวลอยมะพร้าวอ่อนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแป้งข้าวเหนียวค่ะ 150 กรัม น้ำมะพร้าว 135 มล. ค่ะ แล้วก็แป้งมัน 10 กรัมค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของตัวแป้งนะคะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นส่วนของหน้าตัวน้ำกะทิที่เอาไว้ลอยบัวลอยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยน้ำกะทิค่ะ 350 มิลลิลิตร น้ำมะพร้าว 150 มิลลิลิตรค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนใส่มากน้อยแล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ น้ำตาลทราย 50 กรัม อันนี้ก็สามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบอีกเช่นกันค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ 1/4 ช้อนชา วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากทำตัวน้ำกะทิมะพร้าวกันก่อนนะคะ คือจริงๆแล้วถ้าหากว่าใครชอบกินบัวลอยร้อนๆเนี่ยก็ค่อยเอาตัวขั้นตอนในการทำน้ำกะทิเนี่ยไปไว้ทีหลังก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่อยากกินบัวลอยที่ค่อนข้างร้อนนะคะ เราก็เลยทำตัวน้ำกะทิเอาไว้ก่อนค่ะ แล้วค่อยไปต้มแป้งบัวลอยค่ะ โดยการทำน้ำกะทิมะพร้าวเนี่ยก็จะทำโดยวิธีการที่เราจะใส่วัตถุดิบทั้งหมดลงไปเลยนะคะ โดยที่เหลือแค่เนื้อมะพร้าวเอาไว้ก่อนค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนเนี่ยเราจะใส่ทีหลังนะคะ แต่พวกกะทิน้ำมะพร้าวน้ำตาลเกลือเนี่ยเราใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เปิดไฟนะคะ ตั้งไฟด้วยไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คอยคนไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมของน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือเนี่ยเขาจะละลายดีไม่เป็นเม็ดไม่เป็นก้อนนะคะ การทำตัวน้ำกะทิลอยบัวลอยเนี่ยเราจะห้ามใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าใช้ไฟแรงเกินไปกะทิแตกมันเนี่ยมันก็จะดูไม่น่ารับประทานนะคะ มันก็จะไม่ใช่น้ำที่เอาไว้ทำเอาไว้เพื่อลอยบัวลอยนะคะ คนมาสักพักนะคะ ตัวน้ำกะทิเนี่ยเขาจะเริ่มร้อนขึ้น แล้วก็น้ำตาลทรายกับเกลือที่เราใส่ไปเนี่ยเขาก็จะละลายหมดแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะใส่ตัวเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปเลยค่ะ มะพร้าวอ่อนเนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆขูดออกมาแล้วไม่อยากให้เขาเปลี่ยนสีหรือว่าสีคล้ำนะคะ ก็สามารถเอาไปแช่น้ำเกลือเอาไว้ก่อนได้นะคะ การแช่น้ำเกลือก็จะทำให้สีของมะพร้าวยังคงขาวสดน่ารับประทานอยู่ค่ะ หลังจากใส่เนื้อมะพร้าวลงไปนะคะ เราก็คนนิดๆหน่อยๆค่ะ ให้ตัว เนื้อมะพร้าวเนี่ยเขากระจายออกจากกันดีนะคะ ไม่ติดกันเป็นแผ่นเป็นก้อน แล้วจากนั้นเราก็ตั้งไฟต่อค่ะ ตั้งไฟต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าตรงขอบของน้ำกะทิเนี่ยเขาจะเริ่มเดือดปุดๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เราก็ปิดไฟเลยค่ะ อย่าให้เขาเดือดมากเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยกะทิจะแตกมันค่ะ เสร็จแล้วเราก็พักเอาไว้ก่อนได้เลยค่ะ เป็นการ เสร็จขั้นตอนของการทำน้ำกะทินะคะ ต่อมาเราจะมาทำตัวแป้งกันค่ะ เราจะผสมแป้งมันกับแป้งข้าวเหนียวเข้าด้วยกันนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำมะพร้าวลงไปค่ะ แล้วก็ นวดแป้งนะคะ น้ำเนี่ยค่อยๆทยอยใส่ไป เพราะว่าบางทีเนี่ย การชั่งตวงของเราอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ก็ มันอาจจะคลาดเคลื่อนได้นิดหน่อยค่ะ ถ้าหากว่าเติมลงไปรวดเดียวหมดเลยเนี่ย มันอาจจะแฉะเกินไปได้นะคะ แต่ ปริมาณน้ำก็อยู่ใน สัดส่วนที่เรากำหนดเนี่ยแหละค่ะ มันไม่เกินนี้ แต่ว่าก็อยากให้ค่อยๆใส่ไปนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะมีลักษณะเหมือนกับดินน้ำมันแบบนี้ค่ะ ปั้นได้ไม่แห้งเกินไป แล้วก็ไม่แฉะเกินไปนะคะ วิธีแก้ถ้าหากว่าใครที่เติมน้ำลงไปแล้วรู้สึกว่ามันแฉะเกินไปนะคะ ก็สามารถ เติมแป้งข้าวเหนียวลงไปได้นะคะ ค่อยๆเติมนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าแป้งแห้งเกินไป ก็สามารถเติมน้ำมะพร้าวได้ แต่จริงๆถ้าอยู่ในอัตราส่วนที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ย ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แป้งแห้งหรือว่าแป้งแฉะเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแบ่งแป้งออกเป็น2ส่วนค่ะ เพราะว่าเราจะทำเป็น2สี เราจะทำเป็นสีขาวปกติธรรมชาตินะคะ กับสีเขียวค่ะ ขั้นตอนนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะว่าอยากได้สีอะไรบ้าง ใครจะทำเป็นสีพาสเทล สีรุ้ง สีอะไรก็ตามสะดวกได้เลยนะคะ วันนี้เราเลือกทำเป็นสีเขียวกับสีขาวค่ะ จริงๆสีขาวก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่าเขาจะกลืนไปกับตัวน้ำกะทิ ก็จะทำให้เห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ก็อาจจะเพิ่มสีอะไรเล็กๆน้อยๆ ทำให้เขาดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็ปั้นแป้งค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะ เพิ่มความน่ารักขึ้นมานิดนึงนะคะ โดยเราจะเอาแป้งบัวลอยเนี่ยมาปั้นเป็นรูปดอกไม้ค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยดูจากในคลิปนะคะ ก็คือเอาแป้งบัวลอยที่ปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วเนี่ยมาติดกัน วางให้เขาติดกันนะคะ แล้วก็ ใส่ลูกกลมๆตรงกลางเพื่อเป็นเกสรลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยค่อยๆกดๆให้กลีบเกสรของเขาเนี่ยติดกันดีนะคะ ก็จะได้ดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ การปั้นดอกไม้ค่อนข้างใช้เวลานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแป้งบัวลอยฉบับคนขี้เกียจอย่างเรานะคะ ก็คือปั้นเป็นก้อนกลมๆ หรือว่าเดี๋ยวตอนท้ายๆเนี่ยเราจะมีแอบปั้นเป็นชิ้นยาวๆ แล้วก็ใช้มีดตัดนะคะ ออกมาก็เป็นทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งก็ดูไม่สวยนะคะ แต่ว่าอร่อยค่ะ พอเราปั้นแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำแป้งมาต้มในน้ำเดือดค่ะ ใส่แป้งลงไปต้มนะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่ามันนอนก้นเนี่ยก็ให้หมั่นคนด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแป้งจะไหม้อยู่ที่ก้นกระทะหรือว่าก้นหม้อนะคะ ก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งบัวลอยของเราเนี่ยจะลอยขึ้นมานะคะ ก็พอเขาลอยขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเขาสุกดีแล้วนะคะ เราก็ตักเขาไปลอยไว้ในน้ำเชื่อมน้ำมะพร้าว หรือว่าเอาไปลอยไว้ในน้ำกะทิเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกค่ะ จริงๆตัวแป้งมันที่เราใส่ไปเนี่ยเขาจะเพิ่มความหนึบความเหนียวให้กับแป้งบัวลอยนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่มีจะใช้แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวก็ได้ อันนี้เป็นแป้งฉบับที่คนขี้เกียจที่เราตัดเอาไว้นะคะ เขาก็จะมีลักษณะเหลี่ยมๆแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ต้มแป้งเสร็จเรียบร้อยนำเขามาประกอบร่างเข้ากับน้ำกะทินะคะ ก็จะได้หน้าตาของบัวลอยมะพร้าวอ่อนแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ ชวนเด็กๆมาทำเนี่ยก็น่าจะเป็นกิจกรรมครอบครัวอย่างหนึ่งนะคะ คือได้ใช้เวลาร่วมกันในครอบครัว ช่วยกันปั้นแป้งบัวลอย ช่วยกันทำน้ำกะทิอย่างนี้ก็ถือเป็นการสานสัมพันธ์ในครอบครัวได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ